สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุชนะคะ ที่ช่อง YouTube เพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะลูกค้าที่ร้านของเรานะเป็นสินค้าหลุดจำนำเป็นอาณาจักรเลยก็ว่าได้นะคะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้สินค้าอะไรหรืออยากชมสินค้าประเภทไหนลูกค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือวันนี้ชมไปแล้ว เห็นชิ้นไหนที่ถูกใจลูกค้าอย่าลืมนะลูกค้าแคปรูปหน้าจอค่ะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าด้านบนได้เลยนะคะ วันนี้บอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครชอบชิ้นไหนรีบๆเลยนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าการันตีทุกชิ้นว่าเป็นของแท้ค่ะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ ถ้าชอบชิ้นไหนอย่าลืมนะคะ โทรจองได้เลยค่ะ Sweet Blue Topaz นะคะ อันนี้เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะ พลอยเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ เป็น ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90 ค่ะ เพชรทั้งหมด 14 เม็ด น้ำหนักเพชรรวมกันแล้ว โอ้โห ลูกค้าดูนะ ลูกค้าดูเม็ดเพชรนะ เพชรคือแบบ โอ้โห แล้วตัวเรือนค่ะ ตัวเรือนฉลุลายทั้งสองฝั่งเลย ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90 หนามเตยลูกค้าค่ะ ทำเป็นสีทองโคตรสวยเลย และตัดกับสีฟ้ามากเลยนะ เพชรทั้งหมด 14 เม็ด น้ำหนักเพชรรวมกันอยู่ที่ 0.95 กะรัตค่ะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 4.66 กรัมนะคะ หน้ากว้าง 1.4 คูณ 1.6 เซนติเมตรค่ะ ไซส์ของแหวนคือ 53 วงนี้คุณลูกค้าขาบอกเลยว่าราคาคือสวยมาก ราคาคือคุ้มมาก ลูกค้าดูเพชรนะ สังเกตเพชรนะ เป็นเพชรน้ำ 98 ถึงน้ำ 99 นะลูกค้า และเพชรน้ำสวยมาก เป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ วงนี้ถ้าใครชอบนุชให้เลยเอาไปเพียง 39,850 บาทค่ะ ที่สำคัญวงนี้นุชมีใบเซอร์อัญมณีให้ด้วยค่ะ นี่เลย เป็นอัญมณีแท้ลูกค้าค่ะ เป็นใบเซอร์จากสถาบันกลางเลยนะ ใบเซอร์นี้สามารถขายและจำนำได้ทั่วโลกนะคะ ลูกค้าดูเพชรนะ เพชรเม็ดใหญ่มาก เอาจริง โอ้โห สวยมากลูกค้า แล้วมาดูตัวเรือนลูกค้า เป็นฉลุลายทั้งสองฝั่งเลย อ่ะ ดูท้องแหวนกันใกล้ๆนะคะ สวยมาก ใครชอบวงนี้ลูกค้าคะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้า สินค้าที่ร้านอย่างที่บอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีกลับมาใหม่อีกรอบนะลูกค้า วงนี้แนะนำเลยนะคะ สวยแบบสวยจริงๆลูกค้า ก็คือพลอยแบบน้ำใสมากลูกค้า เหลี่ยมเยอะมาก การเจียระไนนี่มาโคตรสวยเลย และเพชรลูกค้าเป็นเพชรเกรด ดีมากลูกค้า เป็นเพชรเกรดถึงสูงทั้งนั้นเลยลูกค้าดูสิ เพชรสวยเล่นไฟทุกเม็ดนะคะ มาต่อกันที่แหวนเพชรวงนี้ลูกค้าใครมองหาแหวนเพชรใส่ติดนิ้วได้ทั้งวันลูกค้ารูปทรงน่ารักน่ารักแบบนี้ลูกค้าเป็นเพชรเม็ดกลมทั้งวงเลยนะลูกค้าโอ้โหดูดิ เพชรเม็ดชู1เม็ดอยู่ที่ 0.12 กะรัตนะคะรวมบ่าข้างและบริวารทั้งหมดอยู่ที่ 26 เม็ดน้ำหนักรวมกันแล้วอยู่ที่ 0.54 กะรัตค่ะโคตรสวยเลยวงนี้ใครชอบหรือใครมองหาแหวนที่แบบใส่ติดนิ้วได้ทั้งวันนะลูกค้าค่ะน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 4.88 กรัมค่ะหน้ากว้างอยู่ที่ 0.9 คูณ 2.0 เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือ 54 เล็กไปใหญ่ไปนุปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์ถ้าใครชอบวงนี้ลูกค้าค่ะเอาไปเพียงนะคะ 25,950 บาทค่ะโอ้โหเพชรลูกค้าเป็นเพชรน้ำ98ลูกค้าค่ะน้ำ98ถึงน้ำ99นะลูกค้านุ้มไม่อยากบอกว่าน้ำ100นะนุ้มบอกเลยว่ามันไม่มีแค่น้ำ98แน่นอนแต่วงนี้บอกเลยว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะและเป็นเพชรเต็มหน้านิ้วเลยลูกค้าค่ะ สวยมาก โอ้โห ก้านแหวนคือยังแบบสามารถปรับไซส์เพิ่มได้นะลูกค้า เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะคะบริการจัดส่งให้ฟรีถึงที่เลยค่ะ ใครรับวงนี้เหมือนเดิมเลยแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ มาต่อกันที่ชิ้นนี้ลูกค้าค่ะเป็นพระนะหลวงพ่อแช่มลูกค้าหลวงพ่อแช่มกรอบทองคำ90นะลูกค้าเป็นทองคำยกซุ้มด้วยกรอบทองคำยกซุ้มด้วยลูกค้าสวยมากองค์นี้เนื้อในคือสวยมากลูกค้าโอ้โหเห็นชัดมากเลยนะน้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 21.84 กรัมค่ะ โอ้โห องค์นี้สวยจริงลูกค้าและทองคือหนามากค่ะทองคำหนามากองค์นี้มีต่อโค้ดด้วยมีรหัสนะลูกค้า วัดฉลองภูเก็ตโอ้โห พลาสติกไม่มีรอยข้างหน้าและหลังนะคะองค์นี้ถ้าใครจะเช่าบูชาต่อเอาไปเพียง 22,950 บาทค่ะ มาต่อกันที่แหวนหยกวงนี้ลูกค้าแหวนหยกวงนี้นะเพชรทั้งหมดนะลูกค้าเอาบ่าข้างตรงนี้ก่อนเอาข้างบน2ฝั่งลูกค้าค่ะ6เม็ดนะ6เม็ดรวมกันที่ 0.24 กะรัตค่ะรวมบ่าข้าง2ฝั่งนี้ลูกค้าบ่าข้าง2ฝั่งนี้นะคะลูกค้าอยู่ที่20เม็ดนะน้ำหนักรวมกันแล้ว 0.20 กะรัตค่ะน้ำหนักตัวเรือน 5.09 กรัมค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ลูกค้าโคตรสวยเลยไซส์52หน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.5 เซนติเมตรค่ะวงนี้ถ้าใครชอบเดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลยนะคะลูกค้าดูเพชรนะ เพชรสวยมากและเป็นเพชรน้ำ98เป็นเพชรเตรียมเกสรสมัยใหม่ลูกค้าค่ะสวยมากและเป็นหยก หยกเนื้อแก้วสวยมากลูกค้า อ่ะวงนี้ถ้าใครชอบเดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลย ราคาสำหรับคนที่เข้ามาชมใน YouTube เท่านั้นนะ วงนี้นุชให้นะคะลูกค้าเอาไปเพียง 29,850 บาทค่ะ แล้ววงนี้ที่สำคัญนุชมีใบเซอร์อัญมณีด้วยเป็นใบเซอร์หยกแท้ลูกค้าค่ะ เป็นใบเซอร์หยกแท้หยกมาจากเมียนมานะลูกค้าโอ้โหสวยสวยสวยสีนี่สวยมากลูกค้า สีคือสวยมากนะคะลูกค้า อ่ะวงนี้อย่างที่บอกใครชอบวงนี้หรือว่าใครมองหาอะไรอยู่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวงนี้ถ้าใครชอบลูกค้าแคปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยนะคะสวยๆดีไซน์วงนี้คือเก๋มากลูกค้าค่ะอ่ะเห็นไหม เป็นหยกแท้นะลูกค้าหยกคือเย็นมากนะสีเขียวเหนียวซับนะลูกค้าคนจีนเขาเชื่อมากเลยนะถ้ามีใครมีประดับไว้ที่บ้านลูกค้าค่ะเรียกเงินเรียกทองไล่พวกภูตผีปีศาจได้อย่างดีเลยอ่ะใครชอบวงนี้เหมือนเดิมเลยจ้ะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยค่ะ มาต่อกันที่วงนี้ค่ะลูกค้าวงนี้นะลูกค้าเป็นแผ่นเป็นแหวนเพชรเม็ดชูตรงนี้เป็นแหวนสำหรับคุณผู้หญิงใส่ได้คุณผู้ชายใส่ได้ถ้าคุณผู้หญิงใส่นะจะแบบเท่ๆทะมัดทะแมนนะลูกค้าแต่ถ้าคุณผู้ชายใส่เนี่ยแบบเท่เลยนะคะเพชรเม็ดชู1เม็ดลูกค้าค่ะอยู่ที่ 0.15 กะรัตนะบ่าข้าง2ฝั่ง14เม็ดน้ำหนักรวมกันแล้วอยู่ที่ 0.11 กะรัตค่ะลูกค้าหรือ 11 ตังค์นั่นเองสวยตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90 ค่ะหน้ากว้าง 0.7 คูณ 1.5 เซนติเมตรน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 6.99 กรัมค่ะไซส์ของแหวนคือ 55 นะคะวงนี้ลูกค้าค่ะเล็กไปใหญ่ไปปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะคะบริการจัดส่งให้ฟรีด้วยอ่ะวงนี้ใครชอบนุชให้เอาไปเพียง 24,950 บาทค่ะลูกค้าขาดูสังเกตดูดีๆนะวงนี้จะเป็นดีไซน์แบบตรงนี้เรียบๆนะลูกค้าตรงนี้แบบยิงทรายทำให้แบบมีมิติขึ้นมานะคะสวยแล้ววงนี้ดีไซน์คือเท่มากนะคะลูกค้าคุณผู้หญิงใส่ได้คุณผู้ชายใส่ได้ไม่ต้องคิดว่าเป็นอ๋อนี่ของคุณผู้ชายหรือเปล่าของคุณผู้หญิงหรือเปล่าถ้าเห็นว่าชอบถูกใจลูกค้าเอาไปเลยจ้ะวงนี้ในราคานี้ลูกค้าถ้าเป็นราคาขึ้นห้างนะนุ่นบอกเลยไม่มีราคานี้แน่นอนนะถ้าใครชอบวงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะสวยมากลูกค้าเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่นะเป็นเพชรน้ำ98ถึงน้ำ99ค่ะเอาแค่เพชรเม็ดชูตรงกลางนุ่นบอกเลยว่าคุ้มมากแล้วนะคะวงนี้ถ้าเป็นงานขึ้นห้างไม่ได้หรอกราคาเนี้ยแพงมากลูกค้ายิ่งเป็นเพชรเม็ดชูยิ่งแพงนะคะ มาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าเป็นแหวนหยกนะหัวหยกลูกค้าไม่ต่ำกว่า10กะรัตเลยนะ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือ57นะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ค่ะน้ำหนักตัวเรือนที่ 6.6 กรัมนะคะแล้วก้านแหวนลูกค้าเป็นสลักลายทั้งสองฝั่งเลยโอ้โหอันนี้ลูกค้าเป็นงานเก่างานโบราณจริงช่างโบราณนะลูกค้าค่ะถ้าเป็นช่างสมัยใหม่ตอนนี้เขาอาจจะไม่มีฝีมือขนาดนี้อันนี้คือสวยจริงลูกค้า สวยมากอะเห็นไหม และหยกคือเย็นมาก สวยสวยวงนี้ถ้าใครชอบวงนี้นุชให้เลยเอาไปเพียง 18,950 บาทค่ะ ข้างในไม่ใช่ตำหนินะลูกค้าค่ะเขาเป็นแร่หินนะเป็นแร่หินหยกปกติเลยเป็นสายแร่ปกติค่ะลูกค้าไม่ใช่แบบตำหนิแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นไม่มีนะคะ สวยบอกเลยวงนี้สวยมากคือเย็นมากเนื้อหยกเย็นมากลูกค้า เป็นแหวนบุษราคำแท้ค่ะเพชรทั้งหมดนะลูกค้าค่ะบุษราคำล้อมเพชรเพชรทั้งหมดอยู่ที่40 ตังค่ะน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 7.2 กรัมนะคะหน้ากว้างอยู่ที่ 2.0 คูณ 2.0 เซนติเมตรค่ะไซส์ของแหวนคือ53วงนี้ลูกค้าค่ะตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ลูกค้าดูเพชรนะเป็นเพชรน้ำ98ถึงน้ำ99เป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ลูกค้าถ้าใครชอบวงนี้นุชบอกเลยราคาโคตรคุ้มเลยนะคะวงนี้ถ้าใครชอบนะคะเอาไปเพียงนะ 35,950 บาทค่ะและที่สำคัญวงนี้มีใบเซอร์อัญมณีให้ด้วยค่ะลูกค้า เป็นใบเซอร์ของบุษราคำแท้นะ สวยมากลูกค้าบุษราคำเม็ดนี้คือสวยมากนะคะลูกค้า โอ้โหแล้วบุษราคำเจียเหลี่ยมสวยมากแล้วเป็นแบบเล่นไฟสุดๆเพชรนี่คือแบบ ถ้าใครชอบวงนี้ลูกค้าแนะนำเลยให้แคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะเดี๋ยวให้ดูก้านแหวนอ้าววงนี้เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์ถ้าใครแบบซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้กลับมาเปลี่ยนไซส์ได้นะลูกกลับมาเพิ่มหรือลดไซส์ได้นะ ที่ร้านนะคะลูกค้าสินค้ามีอย่างละวงนะบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะถ้าใครชอบเอาไปเลยจ้ะวงนี้ค่ะสวยคุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้า มาต่อกันที่ชิ้นนี้ลูกค้าค่ะเป็นจี้นะลูกค้าเป็นจี้ทับทิมประดับด้วยมุกแท้โอ้โหอันนี้สวยมากลูกค้าเป็นจี้ทับทิมประดับด้วยมุกนะคะน้ำหนักนะลูกค้าอยู่ที่ 4.55 กรัมนะคะหน้ากว้างอยู่ที่ 1.9 คูณ 3.5 เซนติเมตรค่ะตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ค่ะลูกค้าถ้าใครชอบนะลูกค้าค่ะชิ้นนี้ให้ราคาพิเศษเลยชิ้นนี้เอาไปเพียงนะคะ 12,950 บาทค่ะสวยลูกค้า อันนี้คือสวยมากนะและเป็นทับทิมลูกค้าเป็นทับทิมเจียเหลี่ยมทุกอันลูกค้าตั้งแต่ตรงก้านนี้นะลงมาข้างล่างแล้วมุกสีสวยมาก สวยใครชอบเอาไปเลยจ้ะราคาดีราคาคุ้มแน่นอนนะคะ องค์นี้พระหลวงพ่อทันใจลูกค้าค่ะกรอบเป็นทองคำ90นะกรอบทองเป็นทองคำ90ลูกค้า อันนี้ให้ดูด้านหลัง สวยมาก หลวงพ่อทันใจลูกค้าขออะไรได้อย่างใจหวังนะคะลูกค้าน้ำหนักชั่งรวมองค์นี้อยู่ที่ 10.68 กรัมองค์นี้ถ้าใครชอบลูกค้าค่ะ นุชปล่อยเช่าบูชาต่อในราคา 14,950 บาทค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นนี้ค่ะลูกค้าเป็นจี้เขียวน้ำเงินนะลูกค้าค่ะเป็นจี้เขียวส่องน้ำเงินนะอ่ะยังไงทำไมถึงบอกว่าเขียวส่องน้ำเงินลูกค้าสังเกตดูดีๆบางมุมเขาจะเป็นสีน้ำเงินบางมุมเขาจะเป็นสีเขียวส่องเลยลูกค้า สวยอันนี้คือเล่นไฟเล่นสีเล่นแสงลูกค้าตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90นะคะ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 4.24 กรัมนะกว้างที่ 1.7 คูณ 2.5 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นนี้ลูกค้าถ้าใครชอบนุชให้เลยเอาไปเพียง 15,950 บาทค่ะ สวยลูกค้าดูสังเกตดูดีๆนะบางมุมมองจากตาเปล่าบางมุมเขาจะเป็นสีเขียวเป็นเขียวส่องปกติเลยแต่บางมุมเขาจะเป็นสีน้ำเงินลูกค้า เหมือนซื้อ1ได้ถึง2แล้วตู้เรือนทองคำเป็นทองคำ90ด้วยถ้าใครชอบชิ้นนี้ลูกค้าเอาไปเลยแนะนำเลยโคตรสวยเลยนะคะแล้วที่สำคัญคือเขียวส่องเป็นอัญมณีที่เพิ่มพลังงานด้านบวกให้เรานะคะถ้าใครใส่แบบพลังถดถอยอยู่แนะนำชิ้นนี้เลยค่ะตอนนี้นะถ้าใครชอบชิ้นนี้ลูกค้าค่ะเหมือนเดิมเลยแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นพระเลี่ยมทองกรอบทองคำ90นะลูกค้าทองคำ90นะ โอ้โห สวยมาก เนื้อด้านในเป็นสีเงิน ใครพอทราบแหล่งข้อมูลแนะนำเราได้นะลูกค้าค่ะ บอกเราได้นะ ถ้าถามรถว่าองค์นี้เป็นพระของจริงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าตรงนี้เลยลูกค้าค่ะไม่ทราบนะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาไม่ได้แจ้งมาแต่คิดเล่นๆนะลูกค้าค่ะไม่มีใครเอาของปลอมไปเลี่ยมทองหรอกลูกค้าเพราะอะไรมันแพงนะทองทุกวันนี้คือแพงมากเลยนะลูกค้า น้ำหนักชั่งรวมองค์นี้อยู่ที่ 9.59 กรัมค่ะถ้าใครชอบองค์นี้ลูกค้านุชปล่อยเช่าบูชาต่อในราคา 7,950 ค่ะสวยมากลูกค้า องค์นี้สวยแบบสวยเลยอะ พลาสติกมีรอยการใช้งานตรงนี้นะลูกค้าถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนนะไปสามารถไปเปลี่ยนตาม ร้านเท้าเลี่ยมพระได้ปกติเลยค่ะ มาต่อกันที่แหวนเขียวส่องวงนี้ลูกค้าประดับด้วยเพชรบวกกับตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90เป็นทรงพุ่มลูกค้าสวยมาก แล้วเพชรลูกค้าขาดูเพชรนะ เพชรขึ้นเล่นไฟสุดๆไปเลยนะคะ น้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่ 0.27 กะรัตค่ะลูกค้าเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ลูกค้าเป็นเพชรน้ำ98เลยนะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 6.75 กรัมค่ะ หน้ากว้างที่ 1.6 คูณ 1.6 เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือ 59 เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์ถ้าใคร ซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้ส่งกลับมาปรับไซส์เพิ่มได้หรือลดไซส์ได้นะลูกค้า นุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะบริการจะส่งให้ฟรีเลยเขียว2ลูกค้าเม็ดนี้คือสวยมากและเป็นเขาเรียกอะไรเขียว2ที่เจียระไน แบบเหลี่ยมแบบเพชรเลยลูกค้าสวย แล้วดูก้านแหวนโอ้โห สลักสวยมากทั้งสองฝั่งเลยอ่ะถ้าใครชอบวงนี้เอาไปเพียงนะคะ 33,950 บาทเท่านั้นเองค่ะสวยมากลูกค้าอ่ะ ดูกันจะชัดดูก้านแหวนกันจะชัด ดูท้องแหวนก่อนโอ้โห ดูเพชรสิลูกค้าเพชรขึ้นเล่นไฟสุดๆเลยนะถ้าใครชอบเหมือนเดิมเลยค่ะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะวงนี้ถ้าเป็นงานทำใหม่งานขึ้นห้างนะลูกค้านุชบอกเลยว่าราคานี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ วงนี้ถ้าเป็นงานทำเสร็จงานออกมาใหม่เลยเอาค่าช่างค่าทองค่าเพชรลูกค้าค่ะรวมกันแล้วนะถ้าทำผลิตใหม่นะวงนี้ไม่ต่ำกว่า 50,000 แค่วงนี้ไม่ต่ำกว่า 50,000 แล้วขายขึ้นห้างอีกลูกค้าค่ะวงนี้มีเหยียบ 80,000 90,000 แน่นอน มาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าเป็นแหวนพลอยนะคะลูกค้าค่ะเป็นแหวนพลอยนะวงนี้ใส่ใหญ่ๆเต็มหน้านิ้วไปเลยอย่างนี้นะลูกค้าตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90น้ำหนักตัวเรือนที่ 8.7 กรัมค่ะลูกค้าโอ้โห สวยมาก หน้ากว้างที่ 1.5 คูณ 2.5 เซนติเมตรวงนี้ไซส์54เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะคะวงนี้ถ้าใครชอบลูกค้าหายากมากเลยนะดีไซน์อย่างเงี้ยลูกค้าแล้วใส่ทีเต็มหน้านิ้วไปเลยจ้ะวงนี้ถ้าใครชอบลูกค้าเอาไปเพียง 24,950 บาทเท่านั้นเองค่ะ สวยมากลูกค้า ดูดิ โอ้โหเป็นงานขึ้นมือเป็นงานช่างลูกค้าค่ะเป็นงานจิวเวลรี่แทนลูกค้า เป็นแบบฝังลงไปในตัวเรือนทั้งหมดเลยนะลูกค้า ทำไมถึงเอาทองคำ90มาทำเป็นอัญมณีเพราะอะไร ทำงานจิวเวลรี่เพราะอะไรเพราะทองมันจะได้อยู่แน่นๆลูกค้าค่ะทองคำ90เขามีความแข็งเนาะถ้าเป็นทองคำ99เนี่ยลูกค้าหลุดหายไปแล้ว ถ้าใครชอบวงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทักหาแอดมินใน inbox ก่อนได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากชมคลิปนี้มาแล้วเป็นยังไงมีชิ้นไหนถูกใจไหมคะหรือว่ามีชิ้นไหนที่แบบอุ๊ยน้องนุชครับอยากให้เอาอันนี้มารีวิวครับอยากได้อันนี้มาเพิ่มค่ะ บอกนุชได้ค่ะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวนุชเอามาทำให้นะคะคลิปที่ผ่านมาลูกค้ามีชิ้นไหนที่ถูกใจไหมคะถ้าถูกใจที่สำคัญเลยอย่าลืมโทรจองสินค้านะคะถ้าจองสินค้าจะได้เร็วมากค่ะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะแล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ